ยายดาชิมราดหน้าแล้วพี่น้องคะ อร่อยไหมลูก
อะไร
ราดหน้าพี่ยาดานะคะยาดากินได้ทุกอย่างฝรั่งน้อย กินก๋วยเตี๋ยวแทนนะน้ำซุปนั่นแหละง่ายๆ หันมาไม่ทันจะหมดแล้ว เอ้ยของหนูไม่ได้ปรุงนะลูกแค่รสชาติ เผ็ดพริกไทยเหรอ
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดใช่ไหม
อยากเอาเผ็ดอีก
อยากเอาเผ็ดให้มาม่าปรุงยกให้มาม่าปรุงใส่พริกนิดนึง ดูคนทางนี้นะคะเริ่มต้นแล้ว โอ้โห
เล็กๆไปก่อน
ตัก ตักทีเดียวครึ่ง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 กระทะแล้วพี่น้องเอ้ย
น้อยๆไปก่อน
น้อยๆว่าสันอันนั้นน้อยแล้วเหรอลูก เฮ้ยยาดาชามหมาม้าอยู่นี่น้อยมากเลยนะลูกนะ
ไม่ใช่น้อย
พริกเผาอ่ะ
ดูหม้อครึ่งสะใจนะคะทั้งลูกชิ้นทั้งหมู
แต่
ทั้งปลามาดูปรุงกันนะคะด้านนู้น ใส่น้อยๆนะพริกเผ็ดนะลูกพริกแม่อยู่รู้นะ
ป่าอะไรนะ
อันนี้คนชิมนะคะอันนี้แม่ไม่ได้ใส่มะขามเปียกลูกไม่เปรี้ยว <laughs> มีครั้งหนึ่งทำราดหน้าลืมเอาเทน้ำมะขามไป อร่อยเฉย <laughs> แปลกๆนิดนึงนะคะเพราะผัดซีอิ๊วถึงจะใส่ราดหน้าใส่มะขามใช่ไหมหวานไม่พออีกเหรอ อย่าเติมมากหวานนะยูอ่ะ เพราะรสชาติก็เข้มข้นแล้วเนาะ โอ้กินราดหน้าใส่พริกเผาดีราดหน้าใส่พริกเผานะคะ
ยังดีอยู่เหรอ
แปลกๆไหม
มันหอม
หอมๆนี่เลย นี่ชามแรกเขาบอกว่าชิมก่อน ชามชิมนะคะพี่น้องค่ะ ดูหน้าคนชิม
ชิมแล้วอิ่มเลย มันยังน้อยปกติต้องเอาเยอะกว่านี้นะเนี่ย
เส้น โอ้โหก็บอกว่ายังน้อยเหมือนกันปกติต้องชามใหญ่
ปกติต้องเต็มชามเลยนะ
โอ้ยอันนี้กำลังลดหุ่นใช่ไหม ไม่เบิ้ลจริงอ่ะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ แอน
แหละ
พริกไทยใส่หน่อยไหม
ไม่
นางไม่หนักพริกไทยนะฮะ ไปเลยจ้าสมาร์ทเล็กโอ้ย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 อย่ามาซาวกุ้งหนีหมดอ่ะ
โอเค
ดูชามพี่น้องคะไปแล้ว
พอใจละ พอใจละ
เขากินกันนะอย่าโวยวาย
กินราดหน้าต้องกินกับส้อม
ร้านหน้าต้องกินกับส้อม
กินกับตะเกียบไม่ทันใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางนู้นโวยวายแล้ว ยายต้องไปเลี้ยงหลานใช่ไหมเนี่ย อุ้ยทางนี้ก็ร้อนยายดาใส่พริกแล้วแซ่บขึ้นไหมลูก
ยังไม่เผ็ด
ยังไม่เผ็ดอีกเหรออุ้ยยายดากินเผ็ดเก่งนะคะ อย่างนี้ยายจ๋าไม่เอาแล้วอิ่มแล้วเนาะเมื่อกลางวันนะคะปล่อยให้เด็กๆกิน อาชีบีบสุด
Dank u.
เงียบสนิทนะคะ
Helemaal niks zeggen, want ik woon hier.